ก็วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นนับไหมครับเซิร์ฟที่ผมจะปลานเอง ซึ่งก็ไม่ค่อยเอาทำไมตอนนี้ผมกำลังไปของครับ นะครับบอกเขาก่อนตอนนี้ ผม อัด คลิป อยู่ นะครับตอนนี้ โอ้นี่ก็คือเพื่อนของผม ที่เขามาช่วยกัน นะครับโอ้ยมีคนตายด้วย โอ้โหตกจากพื้นตาย เป็นไง นะครับนี่ก็เขาบอกว่าอยากออกคลิปด้วย ไปหา เห็ดกัน นะครับ ไปไหม ครับวันนี้ก็เขาเป็นใครนะ คนชื่ออะไรนะ ชื่อ อะไรนะ ไม่ชื่ออะไรนะ ลืมละ เขาชื่ออะไรครับ วันนี้เขาจะไปขุดเหมืองครับ นะครับไปขุดเหมืองกัน ขุด เหมือง ไปขุด หัวหม้อ เกลือ นะครับ ไปกันเลย นะครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยนะครับ ไปเลยครับ คลิปนี้ก็ไปดูได้นะครับ อย่างเดียวเลยผมจะลงหน่วย ตอนนี้ก็ลงอยู่ตอนนี้ก็อัดอยู่นะครับ อ้าวนั้นก็ผู้หญิงใช่ไหมแต่ผู้ชายก็ตามผมมาอยู่นะ ตามไม่ค่อยได้หรอกเขาคนนี้จะมาขุดด้วยใช่ไหม ใช่ไหม นะครับนี่คือเหมืองเก่าที่ผม ขุดไว้ นะครับเขาชื่อเมฆครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแปลกแฮะ โอ้ยโอ้ยเธอบังเรา เราขุดติดเลยเห็นไหม ตอนนี้ผม ขุดไปอีกนะ ไปไหนไปไหน นี่ ไม่สน ไม่สนไหม ไม่สนครับ โอ้โห ใส่แบบมั่วๆ ขอโทษ เดี๋ยว คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรนะครับ คุณชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร ลืมละ น้องเมฆอะไรโอ้โห นะ เอาจาก อิงเวนเจอร์ นี่ ยังไม่ได้คุงนะครับ ไม่จริงหรอก ไม่ใช่หรอก ปลิวลิคุง นะครับ เขาชื่อว่าเม นะครับ ถ้าเราเจอเพชรเราก็จะหยุดเลยครับ มันหายากมากบอกจริง ซึ่งเพชรมันหายากที่สุดเลย ไม่ใช่หรอก นะครับ ผมอัดอยู่ เฮ้ย redstone โอ้ my god โอ้ my god redstone นี่มัน มาอยู่ที่ bedrock นั่นแสดงว่า แถวนี้ จะมีเพชร ขุดเลยขุดเลยขุดเลย เห็นไม่ขุดเลย ไม่ใช่เยอะแล้วไม่หันนะค่ะท่านผู้ชมเห็นก็คอมเมนต์เลย ผมก็ไม่รู้นะ คอมเมนต์วันนี้เลยเนาะคอมเมนต์เลย ชื่ออิง เรามี เห็นเจอเพชรเลย ไม่เห็นจะเจอเพชรเลย ไม่เห็นจะเจอเพชรเลย เอา บักบักบัก ไม่หรอก เพชรมาอยู่ไหน เพชรจ้า มาให้ดูหน่อย เพชรจ้าเพชรจ้าหายากจุงเพชร อย่าว่าน้องมันเลยอ่ะ ผมว่าเลย ผมว่าเพชรถึงนี่ก็จะมีแล้วล่ะ เด็ก ขึ้นมาประมาณนี้นะน่าจะมีแล้ว ลาลาลา มีแสง อ๋อขอโทษ ว่าเจอเพชร แต่เจอแล้วว่ะ ใช่ นั่นแหละใครเนี่ย มันได้บอกให้มาทำไม ใครบอกให้มาใครบอกให้มา ใครบอกให้มา นี่ดูข้างบนหน่อย ไม่มีอะไรนะ เพชรหายากจุง ไอ้หายากจริง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เจอ redstone อีกแล้วมันมาอยู่อะไรนักหนาเนี่ย redstone เนี่ย
ตายลง
ระวังหินพวกนี้มันทับหัวอาจตายนะครับ
แล้ว
เซิร์ฟมันอาจจะบักบางครั้งครับ
สลาตัน
นะครับ ไม่มี ย่อย ร้อย มันบักอะ จบเลย จบ คลิป เลย นะ เลี่ยง มายืน เลี่ยง มายืน เลี่ยง กัน สำหรับวันนี้นะ นะครับ หันหน้า ตรงนี้แล้วกัน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ